ยายอร่อยหอยแครงเหรอยาย
ปูตัวโตๆ
แกะปูเป็นบ้าง
แกะปูเป็นไหม
พี่แกะไม่เป็นนะ
ผมก็ไม่เป็น
กินไม่เป็นด้วย
ถูก
ใช่ปูกินยากนะ
จัดการเลยพี่บูม
รสขอปลาหมึกหน่อย ปลาหมึกนะ
เนี่ย ต้องเนื้อแบบเนี้ยปู
ระวังหยดใส่กางเกง
ใช้มือเลย
ปลาหมึกก็น้อยเกิน
บัส
อืมคนละคำแล้วเนี่ย
ปลาหมึกให้ แม่
อันนี้อะไรอ่ะ
กุ้งจ้ะพี่น้องกุ้ง
ดีนะไอ้เนี่ย
อุ้ยเหี้ย
ก็บอกแล้วใช้ถ้วยถ้วยกินง่ายกว่า
เออแม่อัดวิดีโอนะมาเฮียบอก
เรียกว่าอุทานป่ะ
เจอเชฟ อ้าว
อุทานอุทาน
อย่าอุทาน
ปลานึ่งมะนาวอร่อย
วางพื้นเลยมันมีที่ใส่
มีอยู่มีอยู่ไม่ อะไรมาฝากแม่
ยกมาทั้งแก้วเลย
ยกมาทั้งแก้วเลยยายบอก อย่างนั้นแหละยายแบ่งเลย
ขอเพิ่มก็ยังไม่ได้เลย
เออ เดินไปเอาดิพี่บิง
เดินเอาเอง
เอาที่ไหนอะ
พิงบอกว่าพอเหอะ
เลยเหรอ <laughs> เดินเอาเลยเหรอ
อืม ตัวเขียว
ถ้วยทำถ้วยแล้วก็ผัดก่อน
ข้าวผัดค่ะ
ยกมาเลยน้ำจิ้มให้แม่
ข้าวผัดกุ้งนะคะ กินข้าวผัดกุ้งที่ชายหาด อะไรนะ
งูไม่เล่นเหรอ
หาดทรายแก้ว
หาดทรายแก้ว
โบ๊ทโบ๊ท บานาน่าโบ๊ท
สปีดโบ๊ท
เออเออ
อืม
บานาน่าโบ๊ทมันไอ้กล้วยนี่หว่า จะเป็นขี้กล้วย
นั่งกินตากแดดเลยโต๊ะตากแดด
ฟิลฟิลได้ feel ป่ะนี่แหละทะเลของแท้
หมดแล้วเหรอวะ เรากินอยู่สองคน
ข้าวผัดโอเค
แจกจ่าย
ให้ยายซะหน่อยสิ
อะไร
ข้าวผัด
ข้าวผัดจ้า
ไม่เอา
ลองกินอาจจะได้รู้รส
นี่อะไร
ไม่ได้ดูเลย
ข้าวผัดหรือข้าวดี
ข้าวดี
อะไรคือข้าวดีข้าวสวย
ข้าวสวย
<laughs>
ว่ามันข้าวดี
ข้าวยังเหลือเยอะนะยายไม่อิ่มเหรอ
ไหนเอาเรือด้วยเหรอ
อยู่เหรอ
อยู่
มีใครเอาไหมอ่ะ
เอามางั้นก็
ขอบคุณครับครับผมขอบคุณมากมาก
กินให้หมดข้าวเอาไว้ทำไม
เออ
กินข้าวให้หมดเลยบูม
เธอมาช้าไป
เอามา เสียดาย